กลับมาเจอกันอีกแล้วครับป่ะมัมมี่เหมือนเดิมเลยใช้บอม GG เหมือนเดิมครับผม let's go ป่ะเราจะไปอยู่ไหนดีครับ สะพานที่แบบคนเยอะมาก บนตึกก็ คนเยอะเช่นกันหรือเปล่า ว่ามีไม่กี่คนนี่หว่านะครับโอเค ปืนผมพร้อมครับ พร้อมลั่น มีคนเป็นปะ ไม่มีครับไม่มีตอนนี้ไม่มีนะ เงียบนะตอนเนี้ย ว่าแต่มันยิงอะไรกันวะ ไม่มี ยิงอะไรกัน โอ้ยมองแล้วไม่เห็นเลยว่ะโอเคมองเห็นแล้วนะครับโอ้ยมันมีขึ้นมาเต็มเลย ยิงแม่งอย่างเดียวครับตอนนี้ ยิงไม่เลี้ยงโอเค มีมามีร่องหนมา ไปยังวะ เห็นแวบๆขึ้นมานะเว้ย ขึ้นมานี่ยิงทิ้งเลยนะ โอ้ด้านล่างมันเยอะจังวะ เอามีด้านล่างแม่งเยอะจัดโอ้ยโดนช็อกบอม เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย โดนระเบิดร่วงมาเดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนดิมันตายยังวะ ตายแหละโอเคตายแล้ว ตามมาไหม ยังไม่มี แม่งผมโดนระเบิดร่วงชิบหาย เฮ้ยล่องหนดีไปแล้ว ยิงไม่ทัน ถ้าเกิดมันเพิ่งเกิดแล้วไปยิงมันอะ damage ไม่เข้าตัวนะครับ มันเปลืองกระสุน คนกับมัมมี่ตอนเนี้ยมันครึ่งๆกันแล้วอ๋อก็ยิงเข้านี่หว่าแตกไป เพิ่งเกิดกูก็ตายแล้วมัมมี่บ่น <laughs> เพิ่งเกิดกูตายแล้วเหรอ เดี๋ยวนะด้านหลังมีมัมมี่ปะ เสียว กลัว กระสุนเรามีเยอะคงไม่จำเป็นต้องเก็บ ไว้ตอนนี้แล้วกันกระสุนน้อยโอ้ยเหี้ยร่วงอุ้ยใครวะ ตบไม่โดนกูหรอก อุ้ยโอ้ตบโดนเฉยเลยกูเพิ่งบ่นเมื่อกี้ว่าตบไม่โดนกู นั่นไง ว่าแล้วหมดสนุกเลย <laughs> กำลังยิงบอมมันๆเลยเฮ้ยชิบหายติด เดี๋ยวนะ จะตบยังไงเดี๋ยวเนี่ยแม่งเล่นของหนักเลยได้วะ โอ้ยยิงกูอย่างไหนเนี่ยใครยิงกู อ๋อมันมีคนข้างบนยิงเมื่อกี้ หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นอยู่ คุณตั้มซอยอะไรวะซอย9ตั้มซอย9ใช่เหรอเขาอยู่ซอย9หรือเปล่าวะ ซอย9ไหนวะเนี่ย ตอนนี้เหลืออีก4คน4คนชิวๆเอ้ยเฮ้ยการเดียนโอ้รับพรหน่อยเว้ยเฮ้ย รับพรหน่อยเต้นรอเลยครับผม เต้นรอ เต้นรออย่างเดียวครับเราจะเป็นอมตะกันชิบหายแล้วมันยิงมาแล้ว ตรงนี้ดิ กี่รอบวะมันถึงจะอมตะ ตอนนี้ไอ้มัมมี่ลงหนตัวนี้น่าจะ เดือดสุดๆอะตอนนี้ ปึ๊บ ตบ headshot ตบมั่วเฮ้ยเฮีย มีหลุดมาแต่ครับ โอ้ย ไอหอกสังหารนี่ก็โคตรแรงนะไอหอกนะ ถ้าคนเล่นเป็นนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาโล่ไปจามหน้ามัมมี่นี่คือแบบ เป็นอะไรที่แบบโคตรแรงเลยนะเรียบร้อยครับ คนตายห่าหมดไม่รอด <laughs> ประชากรมัมมี่มันเยอะกว่ามันยากที่จะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเค มา Let's go ครับจัดไปครับ หาที่อยู่แบบ เงียบๆดีกว่า อยู่ไหนบ้างได้บ้างวะเนี่ยแบบเงียบๆเลย โอ้ยตกอีกแล้ว ในโกดังน่าจะเงียบสุดแล้วคนมันไม่ค่อยอยู่กัน อยู่แต่ข้างนอกนะครับ เหมือนข้างล่างจะเป็น ในท่อก็ไม่เป็น โอเค สะพานแตกว่ะสะพานแตก ยิงใครก็ไม่รู้มัวซั่วโดนไปหมด ผมว่ามันต้องมีขึ้นมา ต้องดูเอาไว้ ดูเอาไว้ก่อน มีไหมยังไม่มีมาสะพานเคลียร์นะ สะพานตอนนี้เคลียร์ครับ แถวนี้ก็เคลียร์ เคลียร์จริงปะเนี่ย ต้องดูครับต้องดู ไปบนหลังคานี่ก็ต้องดูเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับยิงดิเผื่อโดนไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไร อยู่ตึกอยู่ตึกฟึบโอเค ต้องหักเมาส์ลงทันทีเลยอะ กันไว้ก่อนเฮ้ยด้านหลังมีใครอ๋อไม่มีไม่มี ยิงมันยิงมันโอเคแตก ยิงก่อนก็ได้ก่อน อันนี้ขอกันพี่ขอ มัน โดนฆ่าไปแดกแล้ว ผู้หมวดมา ยิงแม่งก่อนเลยปืนเราแรง เพื่อนแม่งรอซ้อนนี่หว่าชิบหาย มันรอเอาแต้มไว้มันรอซ้อนไว้ ระวังตกก็พอละขอแค่นี้เลย เวลาเจอมันมีตัวปาระเบิดมานี่คือแบบหลีกเข้าไม่ทันนะบอกเลย ขอ หมดไหมหมดยัง ตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ขออย่างเดียวอ่ะมึงอย่าไปรับพรกันมาเลย <laughs> ขอแค่นี้แหละ เฮ้ย เหี้ยเกือบตกเมื่อกี้ น้องคนไปไหนละตายแล้วเหรอ เฮ้ยมีตัวเกิดใกล้ๆเฮ้ยมีคนขึ้นมามันมีขึ้นมาครับมันมีขึ้นมา ยิงก่อนยิงก่อน หมดยัง ข้างบนนี้มีอยู่กันแค่2คนอีกคนนึง สลายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อ๋อเขาออกห้อง ออกไปไหนอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็ว อุ้ยเต็มเลยว่ะ เหี้ย ตอนนี้กูมีแค่ มีดหมู มีดควายควาย ไอ้ควายก็เหี้ยแล้วมีดนี้ดีจะตาย ปึ๊บปึ๊บ ไปละไปละ กูขออย่างเดียวคือไม่เอาตัวดูดก็พอละ เฮ้ย มาว่ะอุ้ยเชี่ย อุ้ยโดนดูดมาดูดโอ้โห กูนึกว่าข้างบนมันมีคนอยู่ช่วยยิงชิบหายแม่งหนีไปหมดแล้ว โอเค ตอนนี้เหลือแค่คนเดียว ใครวะเนี่ย เมื่อกี้ผมนึกว่าใครแม่งใช้สไนยิงเมื่อกี้ตกใจหมด ไม่ใช่สไนนี่หว่ามันเป็นแขนมัมมี่ เฮ้ยมีหมูอีก อย่างเงี้ยต้องตัวดูดเว้ย นี่เดี๋ยวต้องใช้ระฆังหน่อยเป้งเดียวทิศทางเปลี่ยนทิศอะบอกเลย เป้งเดียว นั่นไม่ทันได้ยิงตาย <laughs> ไม่ทันได้ยิงก็ตายแล้วว่ะพี่ <laughs> ไปครับ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ ไป โอ้โห ไอ้ตั้ม พี่ตั้มเขาจะเอา สกอร์ทะลุ500ป่ะเนี่ย ยิงอย่างเยอะ ไปหาที่อื่นอยู่ดีกว่า อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอันแน่กูว่าเป็นข้างล่าง นั่นกูว่าแล้วมึงปาระเบิดขึ้นมาอย่างนี้ ไปก่อนไปก่อน อย่าตายก็พอแล้วเฮ้ยติดอะไรวะ เฮ้ยมันมีฟรีเหรอ ยิงได้ไหม มาระวังก็พอระวังตัวก็พอครับ อย่าเป็นก็พอแล้วมัมมี่อ่ะเป็นแล้วแบบลำบาก ลำบากแบบลำบากจัดๆเฮ้ยเชี่ยกูมองไม่เห็นได้ไง กูมองไม่เห็นได้ไงก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาฟรีก่อนแล้วกันแน่มึงรอซ้อนยิง2ตัวดิ เรียบร้อยครับเจอ313มาไปครับกู326 <laughs> หาเหยื่อหาเหยื่อเฮ้ย แม่ง โอ้โห ได้ไง แล้วเกิดอย่างนานเลย ไอ้เหี้ยไม่น่าพลาดเลยผม มองไม่เห็นฟาโลจริงๆนะเมื่อกี้ ปืนมันบังอ่ะ นี่กูมาละกู326โอ้โห โดนเลยโดนยิงตายอยู่ไหนดีวะเนี่ย อยู่ตึกเดียวไปอยู่ตึกดีกว่าไปครับ let's go พร้อมลั่น จะได้เป็นมัมมี่หรือเปล่าโอ้โหได้เป็นมัมมี่ด้วยเอาไงดีวะกู นิวเคลียร์พร้อมลั่น แน่ เฮ้ยไอ้เหี้ยตบไม่โดนเมาช้าไปหน่อย เรียบร้อยครับ เจอดักครับโจรมุมตึกครับเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนนั่นน่ะ headshot มันต้องตบหัวไว้พวกนี้มันใส่เลือดเยอะเรียบร้อยครับไอ้313โดน326อย่างกูตบแล้วครับ <laughs> อยู่ท่อดีกว่าอุ้ยมีแก๊สพิษดีกว่าถ้าไปนี่คือผมตายเนี่ย ตายปะไม่ตายนี่มา โอ้โหแต่ว่า ไม่ตายก็เฮี้ยแล้ว <laughs> โอ้โหเอ้ยอ๋อนึกว่าคนเน่ ตบไงดีกว่าตบไงให้โดน ปึ๊บโอ้โหยิงผิวจัด แม่งเลือดน้อยเมื่อกี้ถ้าเลือดเยอะนะโดนแล้ว เฮ้ยนี่อุ้ยไม่โดนเฮ้ยเลย โอ้โห โอ้แล้วเกิดอย่างนั้น เกิดนานจัด ไม่เกิดงาน ไม่เอางี้ ปึ๊บโอเคเกิดละ เฮ้ยตบไอ้กางเกงแดงนี่กูต้องเอาให้ได้ทันทีเนี่ยโอ้โหตบไม่ได้อีกแล้ว เจอสองเปี้ยงทีกูตาย <laughs> ประเด็นแกพิ้วด้วยนะ เรียบร้อยครับ โดนจนได้ โอ้โหยิงกันมันมากครับยิงกันมันมากมันจริงๆอีก3คน ตัวดูดนี่แหละเป็นตัว ที่สามารถคุมเกมได้ครับ เฮ้ยตบไปทีนึงแล้วตบไปทีนึงแล้วอีกทีนึงอีกทีนึงกูว่าตายเรียบร้อยครับ ทีที่2เนี่ยตายของจริง เฮ้ยแล้วเป็นผมที่ได้เว้ยเฮ้ย เหลือ2คนครับอีก2คน เรียบร้อยอีก1คนไอตัวเนี้ยอยู่ใน ท่อไม่ใช่หรอ ไม่ใช่มันอยู่ในท่อหรอหรือว่ามันย้ายไปแล้ว อ๋ออยู่ตึกตึกตึก ตึกครับตึกระเบิดไป ล่วงไหม ล่วงเปล่าไม่รู้นะ แล้วผมโดนใครยิงมาวะเนี่ยจะตาย ไปไหนแล้ว เฮ้ยไปไหนแล้ว หาย วิ่งไปไหนแล้ววะ คนนี้เขาเล่นมีดหมูด้วย เรียบร้อยไม่รู้ไปตายไหน ผมนึกว่าเขาก็โดดลงแมปด้านล่างไปแล้วแบบว่าบั๊กกระโดดลงไป แต่ไม่ใช่ โอเค เกิดใหม่ได้ครับไป รอบนี้แหละนายเป็นคนแน่นอนรอบที่แล้วเป็นมัมมี่ อย่าพลาดก็พออย่าพลาดโดนตบเป็นก็พอละแค่นั้นเลย เฮ้ยใครอ่ะ อ้าวตาฝาดอีกแล้ว ตรงนี้ของจริงเทพโหดจังเฮ้ยเป็นปะเนี่ย เป็นนี่ยิงทิ้งเลยนะ โอเค นึกว่าเป็น ไปสะพานดีไหมผมไปสะพานผมจะโง่ตายอีกปะวะ อ่ะระเบิดนิวเคลียร์ไปเผื่อได้สักคิว ไม่ได้โอเค เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าชุลมุนวุ่นวายจัด เฮ้ยผมวิ่งบังกระสุนใครเนี่ยผมขอโทษด้วยนะ คือมันแบบ มันอยู่เฉยไม่ได้จริงๆมันต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ ไว้ด้านล่าง เอ้ายิงมั่วๆโดนเฉย มั่วๆก็เสียวได้ ไม่ตก โอเค ไม่เป็นไรวิ่งใหม่วิ่งใหม่ เอ้ยเหมือนมัมมี่จะเกิดไม่มี โอเคมันก็เป็นแค่ภาพลวงตา โอ้ย เดือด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  เฮ้ยเพื่อนระวังโอเคผมยิงช่วยให้ละ ยิงสุ่มมั่วๆเลย ไปครับยิงไปครับเผื่อมีตามมาไม่มีครับยิงต่อครับโดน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  ด้านหลังไม่มีโอเคผมเป็นคนที่ระแวงหน้าระแวงหลังตลอดเวลาครับ ไปยิงครับต้องโดนสักตัว มั่วๆอย่างเงี้ยมั่วๆอย่างเงี้ยผมชอบ ด้านหลังไม่มีโอเคมีมาไหมอุ๊ยกระโดดเป็นจาพนมเลยถอยก่อนครับถอยก่อน ด้านหลังไม่มี เยี่ยมัมมี่เริ่มเป็นเยอะ ผมว่าคนใกล้ใกล้ละใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับตอนนี้ ยิงอะไรกันวะ มองไม่เห็นเลยว่ายิงอะไรกัน นี่ไงมาแล้วมาแล้ว เกือบได้เน้นๆแต่ก็ไม่ได้ เพื่อนแม่งเอาไปหมดละ มีมาไหมตรงเนี้ยไม่มีโอเคไม่มีนะไม่มีนะ ข้างบนมีเหรอไม่มีนี่ เฮ้ยอุ้ยชิบหายอู้แม่งโดนว่ะ มาตบตบตบครับตบตบ ตบทะลุอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้คือมีเวลา1 นาทีครับ1 นาทีนี้คือต้องเฮ้ยดูดมันดูดมันเออนั่นแหละ headshot มันต้องคลิกขวาตบไว้เผื่อเจอพวกตัวเลือดเยอะๆ เดี๋ยวจะแย่อู้ โคตรแรงไอ้ธนูตัวนี้ นี่ปืนบอมนกไฟฟินิกก็มา อดีตปืนเทพเนี่ยแต่เจอปืนบอม GG โค่นไปแล้ว โอเคในท่อไม่มี โอเคบนตึกครับบนตึกมีเหลือตัวหนึ่ง ไปครับลงมาครับอ้าวไม่ลงมาอีก ดื้อจริง เดี๋ยวผมขึ้นเอง เอ้าตายทั้งนั้น <laughs> ว่าจะขึ้นมาจัดการแล้วเนี่ยโอเคไม่เป็นไร คิดว่ารอบนี้น่าจะ win สุดท้ายแล้วแหละ win สุดท้ายแบบ win สุดท้ายจริงๆ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า win สุดท้ายจริงเปล่า มัมมี่มันนำแล้ว7-8ห้องนี้9 win ดีแล้วที่สร้าง9 win 13 win มันนานไปผมว่า9 win กำลังดี ขึ้นไปขึ้นไป อย่าเป็นมัมมี่ก็พอแล้ว โอเค เป็นเปล่า ผมว่ามันต้องเป็นไม่เป็นนี่หว่าไม่ทันแล้วผมกระโดดลงมาแล้ว บนสะพานตอนนี้ก็ไม่มีโอเค ไม่มีถือว่าผ่าน รอบนี้มัมมี่อาจจะลำบาก นิดหน่อย มั้งนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสักคนสองคนอะมัมมี่มันก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นแล้ว เฮ้ย เห็นแวบๆตายไปแล้ว ปีไว้เนี่ยคนเนี้ย ยืนนิ่งเลย ด้านหลังจะเกิดก็พอ ตรงนี้น่าจะได้นานๆเลย โอเค โอ้ยมัมมี่มา เดี๋ยวง้างระเบิดนิวเคลียร์เราเลยเดี๋ยวขอ จัดใส่คนด้วยกันเองนี่แหละเอาหูแตกไปเลย หูแตกหูแตก ทำไมเสียงตีนมันหลายตีนอย่างวะ เสียวเหลือเกินเสียวแบบมัมมี่เนี่ย เฮ้ยการเดียน เพื่อนเอาอยู่ครับเพื่อนเอาอยู่ โอ้โหรอบนี้มัมมี่น่าจะยากว่ะน่าจะใช้ชีวิตกันแบบว่า ลำบากละ ไปครับเก็บกล่องกระสุนมาไหนๆก็มีเยอะ ไปโดนตรงไหนวะเนี่ยเอาตัวฟรีมันโดนนี่หว่าชิบหายแล้วเป็นกันเยอะด้วย เป็นกันเยอะครับเป็นกันเยอะละเป็นกันเยอะละ ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับไม่ได้การละ ยิงมั่วครับตอนนี้คือกูยิงมั่วเรียบร้อยครับ โดนใครหรือใครบ้างก็ไม่รู้ ยิงช่วยเพื่อนก่อน ไหวอยู่เพื่อนบอกว่าไหวอยู่ครับ อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กูใช้ปืนบอมกูดิ เยอะจัดข้างบนเนี่ยมั่วหมดแล้วมั่วหมด ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างก็แล้วแต่ตอนเนี้ย โอ้ยโทษทีช่วยไม่ทันเฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อน ต้องยกปืนมาใหม่ปะยกมาใหม่วะ มากันบานเลยมัมมี่ตอนเนี้ย ชิบหายแล้วถึงคราวที่เราจะสูญพันธุ์กันนะครับ อุ้ย ทำไมยิงไม่เข้าวะ มารับพรมาเหรอนั่นกูว่าแล้วรับพรมาจริงด้วย งั้นเอาเท่าที่เคลียร์ได้ก่อน โอ้ยเคลียร์ มัมมี่แม่งเยอะจัดเลย โว้ย นี้ก่อนแล้วกัน ตามมาปะ กล่องกระสุนพี่ขอแล้วกัน เอ๊ะลงท่อครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีหรือเปล่า แต่ก็โอเค ผมก็สู้เท่าที่จะสู้ได้อะ ยังไงก็รู้ตัวแล้วครับว่าไม่รอดการเดียนมา มา อุ้ยเฮียอะไรเนี่ยยิงไม่เข้าโอ้ยเฮีย ยิงโดนด้านหลังเฉยเลยสัตว์ โอเคก็จบไปแล้วครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยครับแล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยฝากไว้ด้วยครับไว้เจอกัน